ยังคงเป็นเรื่องของวงการกอล์ฟนะคะแน่นอนว่าพูดถึงกอล์ฟคิดว่าหลาย ๆ คนต้องนึกถึงคนนี้ค่ะไทเกอร์
อืม
วูดค่ะล่าสุดเขาก็เป็นคุณพ่อลูกสองแล้วแล้ว
ครับ อืม
ใช่ครับ
ก็ช่วงใกล้เทศกาลคริสต์มาสแบบนี้ออกมาแต่งตัวเป็นซานตาคลอสนะคะเพื่อที่จะเอาใจลูกทั้งสองคนเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะคะว่าเขาแต่งตัวออกมาเป็นยังไงค่ะ
คือ 25 นี้ก็จะคริสต์มาสแล้ว
อืม ครับ
นะครับหลายคนวงการกีฬาของเราก็มีการแต่งตัวแปลกๆเหมือนกันไม่พ้นกับไทเกอร์
เออ
วูดส์ครับนี่
ครับ
ใช่แล้ว
เป็นเจ้าของแชมป์ 14 เมเจอร์เขาบอกว่าถ่ายภาพเนี่ยเอาใจลูกเลยลูกก็ชื่อแซมอลิสวัย 9 ขวบ แล้วก็ซาลี่เอ็กเซลวัย 7 ขวบครับโพสต์ลงใน Twitter ส่วนตัวก็เขียนข้อความบอกว่าตามธรรมเนียมคริสต์มาสที่ลูกๆเขาชอบแม็ก
ค่ะ
daddy ซานต้ากลับมาแล้ว
โอ้
ไม่ธรรมดานะครับ
ครับ มีโรลี่เมลลอยนะครับมาแซวด้วยเหมือนกันนะครับโปรกอล์ฟชาวไอร์แลนด์เหนือมือสองของโลกออกมาแซวไทเกอร์ วูดนะครับว่าปลุกผมทีเมื่อถึงปี 2017 แล้วนะครับคือหมายถึงว่าจะนอนยาวเลยนะฮะช่วงปลายปีนี้นะครับ
คือเขาไม่อยากเห็นภาพแบบนี้ตอนข้ามปีหรือเปล่าลอรี่แม็กลอยคงสื่อประมาณนี้หรือเปล่านะฮะ
อ๋อ
ค่ะสำหรับไทเกอร์ วูดปัจจุบันก็อยู่อันดับที่ 321 ของโลกนะคะแล้วก็เพิ่งคืนสนามครั้งแรกในการแข่งขันรอบ 15 เดือนที่บาฮามาสเมื่อช่วงเดือนที่แล้วเตรียมที่จะลงศึกนะคะเจเนซิสโอเพนที่ลอสแอนเจลิสแล้วก็เป็นรายการต่อไปในการแข่งขันช่วงกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ
ครับ ครับ ก็เป็นการกลับมาลงสนามแข่งขันกอล์ฟได้ครั้งนะครับหลังจากเจ้าตัวนั้นมีอาการบาดเจ็บบริเวณแผ่นหลังเรื้อรังจนไม่สามารถแข่งขันกอล์ฟได้ก็เป็นกำลังใจให้ต่อไปนะครับเพราะว่านอกสนามก็มีกำลังใจดีๆกับลูกของเขาทั้งสองคนอยู่แล้วด้วย
อืม ครับ อ่า อืม ครับก็ลงเล่น Hero World Challenge ไปแล้วนะครับก็เจอกันทีปีหน้าเลยนะครับสำหรับไทเกอร์
ฮะ
วูดนะครับ